สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็อยู่กับสาวกุ๊กเคมราช
ค่ะ แล้วก็สาวคำพลอยค่ะ
ค่ะ สาวคำพลอยเฮาก็มาเว้าต่อจากคลิปเมื่อวานเนาะ
ค่ะ
เรื่องน้องยูกิอะเนาะ
อืม
ที่น้องนั้นโดนดูถูกอาชีพ
ใช่
อ่าแล้วก็โดนโดนว่าในในในติ๊กในไลฟ์สดแม่นบ่เออ
ในแม่นไลฟ์สดใน TikTok
ว่อนเลยเนาะใน TikTok น่ะ
ค่ะทั้ง TikTok ทั้ง Facebook ก็คือแชร์สนั่นเนาะ
อืม เออ ที
ในข่าวนี้
่ ที่คนมาคอมเมนต์เนาะ
ค่ะ
คอมเมนต์ว่าน้องอ่ะ อ่า เสียตัวหรือยังสินะ แล้วก็พาดพิงไปถึงคนชื่อการบุคคลที่สามคนชื่อ่การนี่สิแหมเออ
อืม บุคคลที่สาม ใช ค่ะ
แล้วแบบว่า อ่าทำแบบละลานอ่ะ เหมือนว่าละลานมาแล้วสามปีป่วนน้องเนาะป่วนน้อง
อืม แมน
ยิ่งน้องดัง ยิ่งทำแบบว่าพยายามพยายาม่ใช่ไหมพยายามสร้างข่าวพยายามคำพูดพยายามแซะพยายามว่าน้องมาตลอด
ใช อืม
แล้วก็พยายามสร้างแอคเข้าใหม่แม่นบ่สาวคำพลอย
แมน สร้างไปเรื่อยๆไอ้เขานะ
อืมเออ นั่นแหละ แล้วน้องยูกิก็เลยทนบ่ได้เนาะ จากที่เมื่อวานน้องยูกิทนบ่ได้น้องยูกิก็เลย
ค่ะ
อยากดำเนินคดี
ใช
กับคน่นี้ อืม บานี้แฟนคลับก็แห่ให้กำลังใจหลายหลายเด้อสาวคำพลอยเออนี่
แม่นค่ะแฟนคลับเพิ่นก็เป็นห่วงเนาะ
แมนเป็นห่วง นี่แหละ มักคำนี่แหมอ่าแฟนคลับพี่คนนี้พี่ยาย่าสุริยาขออนุญาตนะคะ
อืม
พี่ยาย่าสุริยา
ค่ะ
เพราะว่าพี่คนนี้ก็เป็นแฟนคลับตัวยงเลยของน้องยูกิเห็นตลอดเลยอ้าวว่า
ใช่ อืม เพิ่นก็ตามมาคอมเมนต์ใน
แมนบ่ว่าสิสิมีเรื่องอีหยังเกี่ยวกับน้องยูกินี่สิเห็นเอื่อยเล่านั่นอยู่ในคอมเมนต์ให้กำลังใจน้องยูกิดีดีนี่แหละค่ะเพิ่นว่าจั่งซี้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นว่าพอเส้นทางเดินของหนูมันเจอแต่สิ่งดีๆแม่นตั้งแต่น้องอ่าทำแบบว่าตั้งแต่น้องเป็นนักร้องมาเนาะเป็นนางเอกหมอลำมาตั้งแต่น้อยๆแม่นบ่เส้นทางน้องก็เดินมาโดยดีแม่นบ่เพราะว่าน้องก็เก่งความสามารถก็หลายแม่นบ่ล่ะต้องเจออุปสรรคแน่เพิ่นว่าจั่งซี้ประมาณนี้ค่ะเพิ่นก็ว่าเป็นธรรมดาที่ระหว่างทางต้องเจอต้นไม้ที่มีหนามมีเชื้อรา
ค่ะ อืม แม่น อืม ค่ะ แม่น อืม
เออที่มันขึ้นอยู่ข้างทาง แต่เราก็ไม่สนเพราะเราเดินตรงกลางทางที่ไร้หนามเหล่านั้น แค่ชำเลือกมองแล้วเดินชำตามองอะนะอ่าแล้วก็เดินต่อไปค่ะลูกอ่าพี่คนนี้บอกว่าคอมเมนต์คนนั้นคือเชื้อราปล่อยเขารกอยู่ข้างทางไป
อืม
มันไร้ค่ากำลังใจนะลูกเข้มแข็ง และเดินต่อรักและห่วงใยเห็นไหม
ค่ะ
เข้าคอมเมนต์นี่ก็คือให้กำลังใจน้องยูกิดีดีเพราะว่าพี่คนนี้เป็นแฟนคลับตัวยงเลยในในกลุ่ม
อืม แม่น
เอฟ ซี น้องยูกิเพ็ญผกาน่ะสาวคำพลอย
ใช่ ขนาด ขนาดเราอ่านเราก็รู้สึกดี
อืม รู้สึกดีอ่า
แม่นถ้าน้องไปอ่านน้องก็สิแบบเป็นพลังบวกบวกให้เลยค่ะ
รู้สึกดี แมน แล้วแฟนคลับอีกคนก็มาอ่าคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นะคะ น้องยูกิทุกเรื่องที่ดราม่าจะทำให้น้องแข็งแกร่งขึ้น
อืม
ยังไงก็รักและเป็นกำลังใจให้น้องตลอดไป
ค่ะ อืม
แมนดราม่าที่ผ่านมานี่มันเหมือนว่าเป็นเกราะป้องกันแล้วก็มีแฟนคลับไหมแฟนคลับก็เหมือนเป็นเกราะป้องกันให้น้อง่เนาะเออ
ใช
พอดีพอพอพอมีเรื่องดราม่ามีอะไรแฟนคลับก็จะออกมาตอบโต้ให้น้องเอง และน้องก็เป็นผู้ใหญ่ขึ้นน้องกะเข้มแข็งขึ้นด้วยซ้ำพ่อยอืม
อืม แม่น เพราะว่าช่วง ต่างๆแต่ก่อนน่ะ
อืมแต่ก่อน
ดราม่าหลายหลายพี่น้องคะ
เออ ก็เห็นน้องไห้เนาะก็รู้สึกบ่ดี่เนาะแฟนคลับก็รู้สึกบ่ดีแม่นบ่ก็เป็นห่วงก็ไปส่งกำลังใจให้บักหลายล้นหลามเลยอยู่ในคอมเมนต์หรือว่า
แม น ค่ะ
สิใน TikTok Facebook YouTube อันใดน่ะเออที่เฮาลงอะเวลาเฮาเว้าเรื่องน้องยูกิเห็นบ่แฟนคลับสิมาให้กำลังใจดีดีแฟนคลับน้องยูกิน่ารักทุกคนเลยเด้อสาวคำพลอย
อืม อืม น่ารักเพิ่นก็ตามคอมเมนต์ทุกคลิปเลยค่ะ
อืม นั่นแหละ
ว่าเพิ่นก็บอกว่าอั่นขอบคุณนะคะที่ทำข่าวน้องสื่อแบบเว้าถึงน้องจั่งซั้นจั่งซี้
อา ใช่ อา เฮาก็อยากเฮาก็เป็นแฟนคลับน้องเนาะสาวคำพลอยเนาะเฮาก็อยากส่งกำลังใจให้น้องแล้วก็อยากนำเสนอข่าวของน้องแบบในทางที่ดีๆแล้วก็
ค่ะ แม่น
อ่าหมวดที่มันมาคอมเมนต์บ่ดีเฮาก็อยากปกป้องอยากจะสิว่าเนาะแล้วก็อยากจะบอกว่าการคอมเมนต์นี่มันมันส่งผลนะส่งผลกระทบต่อจิตใจไง
อืม ใช่
เออต่อการทำงานของเรานะแล้วคนนี้คนคนนี้น่ะมันมาคอมเมนต์แบบดูถูกอาชีพแล้วก็ดูถูกน้องยูกิด้วยนะแล้วน้องยูกิก็ยังไม่บรรลุนิติภาวะเพิ่งอายุสิบหกอย่างเนี้ย่เออมันมาคอมเมนต์แบบในในเรื่องที่ไม่ไม่สมควรน่ะอ่ามันทำแบบว่าพยายามทำปั่นป่วนให้น้องเสียหายหรือเปล่าสินะมันหวังบ่ดีไหมหมอนี่อืม
อืม อืม แม น อืม อืม เฮ็ดให้เขาเฮ็ดให้เสียสุขภาพจิตซื่อซื่อซะ
แม่นแม่นแล้วก็มันอาจจะเป็นโรคจิตถ้าคุณเป็นแบบว่าสติไม่ดีหรือว่าอ่า
ไปเม้นไปไอ้นั่น อืม
จิตใจบ่ดีอิหยังก็ควรไปพบหมอไม่ควรมาละลานคนอื่นแล้วทำให้คนอื่นเขาเสียหายแล้วแฟนคลับจั่งซี้ก็อ่าอยู่ซื่อบ่ได้จั่งซี้แหมเราก็ต้องขึ้นมาปกป้องน้องแม่นบ่ล่ะอย่างเช่นนี่อาจารย์ประจักษ์ชัยเพิ่นก็เลยว่าจั่งซี้ขนาดนึงนี่นี่สาวคำพลอยเอื้อยเห็นมื้อนี้แหละเอื้อยเห็นแต่เว้นพู้นแหละแต่เช้าพู้นแหละเพิ่นก็เลยว่าซ้อมเบิ่งอยู่เด้อเพิ่นว่าคอมเมนต์ลูกสาวหายมื้อวานนี้เพิ่นยากงานหลายเพิ่นก็เลยบ่ได้ออกมาโพสต์เนาะเพิ่นก็เลยว่าอ่ายากงานซื่อๆมื้อนี้สิดำเนินการ
แม่น แม่น ปกป้อง อืม ค่ะ อืม ค่ะ
save ยูกิเพิ่นว่าจั่งซี้เออแล้วแฟนคลับน้องน้องยูน้องยูกิเนาะก็ออกมาคอมเมนต์ให้กำลังใจหลายๆแล้วก็มาบอกนายห้างเลยว่าเอาเลยเห็นด้วยครับอาจารย์เออหมวดหยาบคายหมวดเว้าบ่คัดคัดกรองคำเว้าเจ้าของเนาะเอออยากเว้าอิหยังออกมาแล้วบ่บ่ใส่ใจความรู้สึกผู้อื่นแม่นบ่
อืม อืม แม่น เพราะว่าซุมื้อนี้เทคโนโลยีมันจับได้เบิดพี่น้องคะใน่การที่ว่าเจ้ามาคอมเมนต์จั่งซี้ข้อยรู้เดะว่าบ้านอยู่ไส
อืม เออแม น เออ เออเจ้าเป็นผู้ใดเดี๋ยวเราสิ่สืบเองดอกเออเราเห็นเขาเห็น
แม น
account ถึงเจ้าสิลบไปซื่อเขาก็ตรวจหาได้เจ้าสิสร้างมาเท่าใดเขาก็ตรวจหาได้เออคนแนวนี้อ่านั่นแหละจัดหนักเลยอาจารย์ว่าซั่นดีใจแทนลูกสาวที่มีนายห้างออกมาปกป้องอีหล่าขอบคุณอีหลีค่ะอืมขอบคุณอีหลีเฮาก็ขอบคุณอาจารย์ประจักษ์ชัยเนาะที่ว่าเพิ่นก็ปกป้องลูกสาวเพิ่นเพิ่นดูแลทุกคนนั่นแหละลูกสาวลูกเพิ่นอยู่ในค่ายไหเพิ่นน่ะเนาะเพิ่นก็สิสอดส่องดูแลเบิดว่าอะผู้ใดมีเรื่องอันใดอันใดเพิ่นก็สิใส่ใจอืม
อืม แม่น ค่ะ อืม แม่นค่ะ อืม ค่ะแต่ก็สมเดะสมให้มันสมให้เพิ่นได้ฟ้องว่าให้มันเป็นเคสตัวอย่างให้คนบ่กล้าเฮ็ดอีกนะ
ดี อืม อืม แม่น แม่นอยากให้จับโตให้ได้ให้มันให้อยากเห็นหน้ามันคักผู้นี้เออแต่ว่าเป็นผู้หญิงเดะนะที่มันเอาเอารูปมาใส่น่ะอืม
อืม อืมก็สิไหว้สวยอีกบ่ไหว้สวยรวยกระเช้า
อืมขอโทษค่ะ โอ้โหเงินในบัญชีเยอะหรือยังคะถึงมาทำกับเขาอย่างนี้ถึงมาพูดอย่างนี้เนาะถึงมาหยาบคายอย่างนี้อืม
อืม ใช่ อืม ก็สิว่ารู้เท่าไม่ถึงการณ์ค่ะ
อืมเออประมาณนั้นแหละอืมแต่บอบอบอแต่จัดโหลดนายหางนายหางจัดหนักโหลดให้เป็นตัวอย่างให้ให้มันหายบ้าเนาะไอ้พวกนี้เนาะมันปากเก่งเกินมันมาด่าอะไรกับเด็กเนาะเด็กเขาทำมาหากินแล้วเขาทำงานสุจริตแล้วงานที่ทำน่ะไม่ใช่ทำให้ใครเดือดร้อนเลยนะงานที่ทำมันทำมันเป็นงานที่ทำให้คนสนุกใช่ไหมคนสนุกพวกแมน
แต่หั้นใจเฮ็ดไปแล้ว ค่ะ อืม อืม ใช่มีความสุข สนุก มักม่วน
แมนเขาบ่ได้ไปทำหลายไปทำเอียงผู้ใดเนาะเขาเฮ็ดให้เออได้ม่วนได้ซื่นแล้วก็เฮ็ดให้แฟนคลับมีความสุขได้เห็นน้องแบบว่าร้องเพลงน่ะเอ็นดูความน่ารักความสวยของน้องเนาะเอ่
อา อื ม ใช
อนั่นแหละเขาบ่ได้เฮ็ดให้ไผเดือดร้อนแล้วอาชีพเขาก็ไม่ใช่ว่าคุณจะดูถูกอาชีพเขาไม่ได้นะว่าคนทำงานในอาชีพนี้ก็เยอะใช่ไหม
อืม ใช่
อาชีพใครอาชีพมันใครก็รักของอาชีพของเขาใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
เราทำอาชีพของเราเราก็รักของเราใช่ไหมเออคุณทำอาชีพของคุณคุณก็ยังรักเลยจริงๆแหมไม่รู้ว่าคุณทำงานอะไรหรือว่าคุณไม่มีงานหรือเปล่าอะไรอย่างนี้อืม
อืม อืม ก็สิบ่มีแหล้ว ก็สิตามแซะตามว่าเขาไปทั่ว
เนาะ นั่นแหละโอ้ยอยากเห็นหนามันเร็วๆเนาะมวนนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะนั่นแหละค่ะฝากให้กำลังใจน้องได้หลายด้วยค่ะติดตามตอนต่อไปค่ะว่าเพิ่นสิจัดการนายห้างเพิ่นสิจัดการไปทางใดเนาะอืมจังใดเขาก็ฮอดทนายแล้วดอกเออว่าเพราะว่านายห้างมันมีทนายส่วนตัวเราอยู่แล้วแหละเออ
อืม แม่น ก็ต้องตามสืบตามนี่เบิ่งแหละ
แมนแมน
อีกบ่โดนค่ะพี่น้องคะ
แมนเฮาถาฟังข่าวเบิ่งเลย
อืม
อืมเฮาถามาเฮ็ดข่าวต่อเลยพี่น้องเอาเป็นว่าเฮาให้กำลังใจน้องยูกิเนาะอ่าส่งกำลังใจให้น้องให้น้องแข็งแกร่งเพราะว่ามี
ค่ะ
เอ ฟ ซีที่น่ารักทุกๆคนนั่นล่ะค่ะเป็นกำลังใจให้น้องอยู่ตลอดอืมเฮาก็เป็นกำลังใจให้น้องตลอดนะคะ
ใช่ ค่ะ ขอให้ผ่านแบบ
อืม
ผ่านไปอย่าเก็บมาคิด ส่วนมากเห็นอยู่บ่แม่อั่น
อ่า
พ่อตู้แม่อุ้มก็ว่าน้องว่า
อ่าอ่า
อั่น ส่วนมากน้องก็เก็บมาคิดมา
แม่นแม่น
ไปอ่านคอมเมนต์แล้วก็เก็บมาคิดก็
เก็บมาคืนแม่มันก็ต้องเป็นธรรมดาอยู่แล้วเพราะว่าน้องก็ยังเด็กอยู
อื่ม
จิตใจก็ยังบอบบางเหมือนว่าวัยรุ่นกำลังเริ่มต้นใหม่แบบว่าเออยังวัยรุ่นอยู่แหมบ่แม่นว่าเออข่อยสิผู้ใหญ่ผ่านเรื่องราวอีหยังมาต่างๆนานาบ่ได้คือเฮาบ่ได้คือเอื้อยเออจังซี่แหมคือจังเจ้าจังซี่ยังวัยรุ่นเจ้ายังต้องอ่าอ่อนต่อสังคมเขาเขาว่าอย่างนี้ประมาณนี้นั่นแหละเออส่งกำลังใจให้น้องดีกว่าเนาะทุกคนเนาะรักน้องยูกิเหมือนเดิมแล้วก็ให้กำลังใจน้องตลอดโอเคเดี๋ยวให้อาจารย์ประจักษ์ชัยเราจัดการ
แม่นแม่นค่ะ อืม อืม แม่ น ค่ะ แม่น ก็ท่ารอฟัง
เนาะเรื่องนี้
น่าจะอีกบ่โดนค่ะพี่น้องคะ
แม่น บ่โดนบ่โดนอ่ะเฮาสองคนก็ไปละค่ะพ่อพี่น้อง
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ